ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงลานลุงพลนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูรูทีนแซดนะคะ มีกิจกรรมอะไรมาใหม่ ๆ ให้หรือเปล่านะคะ มีโปรโมชั่นใหม่สำหรับเดือนนี้หรือเปล่านะคะ รอดูกันได้เลยนะคะ
บ่าวนุวัฒน์ออกแถลงการณ์แล้วจ้า พอไม่ใช่
ตอนนี้ก็รอก่อนนะคะ เพราะว่ามีโปรโมชั่นใหม่ๆ แล้วก็มีโปรโมชั่นสำหรับวันนี้วันเดียวด้วยนะคะ เรารอดูนะคะว่ามีโปรอะไรนะคะ
ป้ายาย
นี่นะคะ โปรโมชั่นวันนี้วันเดียวนะคะ
แคปก่อนเลยนะคะ
ลดลงชุมชนแล้ว
เอามาใกล้ๆแคปเข้าที่จอตัวเองนะครับแคปเข้าที่จอตัวเองเวลาถ้าเกิดเวลาผมพูดอะไร
นี่นะคะ อ่านี่นะคะ
เวลาพูดออกไปนะทุกคนจะได้
มีในห้องไลน์มี
โปรวัน
แจ้งนะครับ
พี่นิ่มส่ง
นี้วันเดียวนะค
แจ้งกับ
เข้าไลน์
ะ
ที่ตามนะครับไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นซื้อสามกระปุกสองพันเจ็ดร้อยบาท
แล้วก็จะได้ไปเที่ยวเชียงใหม่กับลุงพล
นะจะได้เสื้อครับได้เสื้อตัวนี้
พิมพ์โลโก้อีกหนึ่งตัว
ไอ้เสื้อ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 
นะครับ
ภายในวันเที่ยงคืน
ก่อนเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้น คือถ้าเลยเที่ยงคืนวันนี้ก็คือไม่มีโปรนี้นะครับเราจะทำกิจกรรม
แบบโอนเท่านั้นนะลุง แบบโอนเท่านั้น โอนเท่านั้น
โอนโอนโอน
จ้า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 
พร้อมชำระแบบโอนเท่านั้น
จ้าก็อ่านเลยจ้ะ
ค่ะ
อย่าถามลุงนะคะสับสนค่ะ
<laughs>
อ่านเอาตามแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ชำระเงินโอนเท่านั้นนะครับ ไม่มีการ เก็บปลายทางนะครับ
สำหรับโอนเท่านั้น
โปรนี้เห็นไหม
สำหรับนักขายมือใหม่เนาะนัก
ใครจะสั่ง สั่งรูทีนแซดนะคะ ต้องบอกว่า เป็นรูทีนแซดที่มาจากบายมั่งมีนะคะ
เลี้ยง
เพราะว่าเป็นทีมของพี่อ้อมนะคะ ก็คือลุงกับป้าจะได้นะคะ แต่บอกด้วยนะคะว่า
ขอแจ้งยูทูบเบอร์นะครับ
บายมั่งมีนะคะ
สำหรับ
ต้องบายมั่งมีเท่านั้นนะคะ
เอฟซีท่านใดนะครับที่สั่งสินค้านะครับ ที่ที่ add มาใช่ไหมครับนะเดี๋ยวทาง ทางบริษัทจะ ตอบกลับนะครับ ครับใจเย็นนะครับ
อย่าลืมบอกผ่านช่องด้วยนะครับ
ครับ
น่าผ่านช่องไหนก็เท่านั้นก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ
ใช่
ใช่ครับ
ชัดเจนนะครับแจ้ง เอฟ ซี ด้วยนะครับว่าสั่งจากช่องไหนนะครับ ระบุด้วยนะครับรูทีนแซด by มั่งมีนะครับเป็นของ by มั่งมีนะครับถึงจะ
ต้องบายมั่งมีนะคะ
ได้โปรนี้นะครับ
ถึงจะได้โปรนี้นะคะ แล้วก็ลุงกับป้าก็จะได้ด้วยนะคะ
เซ็ตทุกช่องวันนี้นะครับ
นะครับของรูทีนแซดนะครับ by มั่งมีนะครับของพี่อ้อมนะครับกับทีมงานนะครับซึ่งได้เดินทางมาที่บ้านกอกนะครับเพื่อที่จะ มาช่วยนะครับ ช่วยกันเป็นอยู่ของยูทูบเบอร์นะครับที่อยู่บ้านกกอกนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็
ค่ะ
โปรวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมนะคะ พี่อ้อมเป็นทีมงานของใบมั่งมีนะคะใบมั่งมีรูทีนแทรกนะคะ วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ที่จะมาติดโปรของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โปรของเดือนกุมภาพันธ์ก็มีอยู่ว่า ถ้าใครขายได้หนึ่งสำหรับสำหรับตัวยูทูบเบอร์นะคะ ถ้าท่านไหนขายได้หนึ่งร้อยกระปุกในเดือน กุมภาพันธ์ก็จะมีแจ็คเก็ตสวยๆแบบนี้ให้หนึ่งตัวนะคะ เดือนนี้คนที่ได้ มีแค่หนึ่งท่านเท่านั้น นะคะหนึ่งท่านเท่านั้นที่ได้เสื้อตัวนี้นะคะ เสื้อตัวนี้สวยมากนะคะ ใส่ได้สองด้านเลยนะคะ หน้าร้อนหน้าหนาวใส่ได้ข้างในก็เปลี่ยนออกมาใส่ได้นะคะ ก็ ช่องที่ได้นะคะ ให้ทายว่าช่องไหน
เบเด ลุง
เป็นผิดทายผิดทายผิด
ลุงได้
เนี่ยอ่า
ใช่
ช่อง
ลุงพลป้าแตน
อ่า ลุงพลป้าแตนแน่นอนครับ
ลุงพลป้าแตนแน่นอน ดูให้อยู่
เสื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล
ก็นี่เลยครับ
เสื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล
ลุงมน
เอ็กซ์ แอล ก็ไปต้องสอง เอ็กซ์ แอล
สามครับสาม X
อ๋อสาม
แม่ต้องสาม X
ติดติดซะแล้วไม่อยากให้ ค่ะ
ก็ ขออนุญาตเปิดแมสเนาะแล้วก็ใส่แมสนะครับ เป็น ธรรมเนียมเนาะธรรมเนียมนะครับ
ผมอยากใส่ไว้
ครับเวลาเป็นธรรมเนียมเพราะว่าเราอยู่รวมกันเยอะๆนะครับเราก็ต้องป้องกันนะครับป้องกันตัวเองนะครับ New Normal คือต้องมีการใส่แมสนะครับ ล้างเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ โรคติดต่อนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับต้องช่วยกันนะครับช่วยกัน
ขอแดงๆด้วยแก้วหนึ่ง สีนี่ด้วย น่าจะใช่เอาให้ป้าแตนด้วย
สำหรับโปรนี้นะครับ
ร้อยเมตรร้อยเมตร
ซื้อสามกระปุกนะครับราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับก็จะได้เสื้อแบบนี้หนึ่งตัวนะครับเฉพาะเสื้อนะครับระบุ
ร้อยเมตร ร้อยเมตร รถนำเกือบแสน
เฉพาะเสื้อนะครับไม่เกี่ยวกับหมวกกับแมสนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับ
อืม จัดต่ออีก
เฉพาะเสื้อยืดตัวนี้นะครับระบุสีไหมครับ
ไม่ค่ะเราใช้สีนี้สีเดียว
ใช้สีขาวนะครับเป็นสีขาวนะครับ
มันจะเป็นคอลเลกชันของเรานะคะสี
ครับ
นะคะ
แมสแมส
เฉพาะวันนี้เหรอลุง
ใช่ อันนี้เฉพาะคืนนี้ไม่เกินเที่ยงคืนนะครับ
อธิบายนิดนึงนะคะเอ่อปกติแล้วเนี่ยค่ะการที่จะได้เสื้อหนึ่งตัวเนี่ยเราต้องซื้อโปรห้าห้าห้ากระปุกนะคะถึงจะได้เสื้อหนึ่งตัวแต่วันนี้พิเศษนะคะ
เวลา
สามกระปุกเราก็ให้เสื้อแล้วแต่ต้องซื้อแบบโอนเท่านั้นนะคะแล้วก็ภายในคืนนี้เที่ยงคืนนะคะเราเรารับเฉพาะคืนนี้นะคะแล้วถ้ายูทูบเบอร์ท่านไหนมี เอฟ ซี ของตัวเองซื้อมากที่สุดพี่ก็มีรางวัลให้
ดูบรรยากาศรอบนอกนะครับ
นะคะสำหรับในวันนี้นะคะแล้วถ้าเกิดพี่นับแล้วว่ายูทูบเบอร์ท่านไหนที่ลูกที่ เอฟ ซี ของตัวเองค่ะสั่งโปรนี้มากที่สุดในวันนี้นะคะพี่ก็มีรางวัลพิเศษให้ด้วยนะคะเป็นการให้กำลังใจกันเนาะค่ะเป็นโปรนี้นะคะสำหรับวันนี้เท่านั้นนะคะอยากให้ทุกคนช่วยกันกระตุ้นยอดขายตัวนี้นะคะ ค่ะ สำหรับ
เริ่มอะไรครับจะใส่แมส
สำหรับโปรเดือนใหม่นะคะโปรเดือนใหม่ เราจะไม่มีของแถมนะคะไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าเรามีของแถมมาทั้งหมดเนี่ยสามเดือนที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยมั่งมีแถมให้ทุกเดือนนะคะแต่ว่าจากนี้ไปเราจะไม่มีของแถมแต่เราจะมีสิทธิพิเศษนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ซื้อสะสมยี่สิบกระปุกขึ้นไปนะคะ
ไม่เอาพี่อ่ะ ทำอยู่พอดี
ยี่สิบกระปุกจะได้บัตรสะสมหนึ่งบัตรบัตรสะสมไว้ทำอะไรนะคะเอาไว้ให้เราเชิญมาร่วมกิจกรรมกับเราในช่วงปลายปีนะคะ ยี่สิบกระปุกได้บัตรหนึ่งใบคุณซื้อสี่สิบกระปุกคุณก็ได้บัตรสองใบพาเพื่อนมาได้รวมๆกันก็ได้นะคะ
ต้องเก็บใบเสร็จไว้ใช่ไหมคะจะรู้ว่ากี่
ทางเรามีข้อมูลอยู่แล้วค่ะว่าใครซื้อเท่าไหร่นะคะเราจะมีอยู่แล้วเพราะเราจะเราจะรู้เลยนะคะแล้วก็ ยี่สิบกระปุกเนี่ยได้หนึ่งบาทนะคะเราให้สะสมไปจนถึงพฤศจิกายนนะคะหกสี่นะคะแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะมาร่วมงาน กิจกรรมพิเศษกับเรานะคะว่าจะจัดอะไรยังไงอันนี้อันนี้คือสำหรับ เอฟ ซี ที่สะสมเพราะว่าเราทานตัวนี้เราก็ต้องทานไปเรื่อยๆนะคะค่ะ
อีกเก้าเดือน เก้าเดือน
มีเวลาค่ะเก้าเดือน
สี่สิบกระปุกของเดือนพฤศจิกาเลย
เก้าเดือนนะครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบกระปุก
ใช่ค่ะก็คือถ้าคุณได้ยี่สิบคุณก็ได้หนึ่งบาทได้สี่สิบคุณก็ได้สองบาทสะสมไปจนถึงปลายปีนะคะ
อ๋อ
แล้วเราจะมีกิจกรรมช่วงหน้าหนาว แล้วเราก็จะเชิญคนที่ได้บัตรเนี่ยค่ะไปด้วยนะคะใช่
หน้าหนาว หน้าหนาวนะครับพฤศจิกาหนาวแล้วครับหน้าหนาวนะ
ยี่สิบยี่สิบกระปุกต่อหนึ่งบัตร
ครับ
ค่ะก็พฤศจิกาเนี่ยมันปิดยอดแต่ว่าเราก็จะไปเที่ยวช่วงธันวา
ลุงจิม ยี่สิบกระปุกต่อหนึ่งบัตร
ลุงพลลุงลุงลุงจิมมี่บอกอยู่ไม่ถึงแล้วครับ
ไงคะ
อยู่ไม่ถึง เกินไป
อายุหรืออะไร
ยาวมาแล้วเนี่ย
อายุหรืออะไรอยู่ไม่ถึงเนี่ย
แล้วแต่จะคิดครับ
ค่ะอันนี้อันนี้เป็นโปรใหม่ของเรานะคะสะสมไปได้เรื่อยๆจนถึงเดือนพฤศจิกาเลยนะคะ
แต่แต่แต่ก็คงจะใช่เนาะ
ก็ยังว่านี่แหละคุณหนึ่งเขายืนหมดเนี่ย
เอาอย่าพ่อ
นั่งอยู่คนเดียวครับ
ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะเรา
ยังไม่หมดอีกเหรอครับเนี่ย
เราเราเราเลิกไปแซวลุงจิมมี่แป๊บหนึ่งเรากลับมาดูโปรของเราใหม่
ครับ
คนที่เป็นลูกค้าของเรานะคะทุกเดือนจะได้รับสิทธิ์ร่วมกิจกรรมออนไลน์กับเราตลอดนะคะแต่จะได้มีจะได้มีโอกาสได้ร่วมอย่างเช่นวันนี้นะคะ โปรของเราเดือนที่ผ่านมาเนี่ยซื้อสองกระปุกถึงจะได้แมสหนึ่งอันใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะมีลูกค้าบางท่านที่ซื้อแค่หนึ่งกระปุก หนึ่งกระปุกไม่ได้ของแถม แต่วันนี้ รูทีนแซ่ก็อยากจะมอบไปเนาะใช่ค่ะ
มอบอะไรครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาหายครับป้ายคุ้มไหมเนาะ
ไป
ไปหายค่ะ
ไปหา
หาไม่เจอ
อ๋อหาไม่เจอ โอเค อันนี้นะคะ เอฟ ซี คนไหนนะคะที่ซื้อแค่กระปุกเดียวในเดือนกุมภาพันธ์นี้กดหัวใจมาให้หน่อยค่ะกดหัวใจแล้วพิมพ์รูทีนแซดมานะคะทุกท่าน
เอาทำไมไม่ไรครับจ่า
ใช่คนที่ซื้อแค่กระปุกเดียวในเดือนธันวาคมที่ผ่านมามีใครบ้างใครบ้าง
อ๋อที่ผ่านมาแล้ว
พิมพ์รูทินแซดเดี๋ยวเดินตรวจก่อนว่ามีหรือเปล่า
หนึ่งกระปุกในเดือนกุมภาพันธ์นะคะกดหัวใจมาเลยนะคะ
แล้วก็พิมพ์ว่ารูทินแซด
อ่าเดี๋ยวดูให้นะครับเดี๋ยวดูให้นะครับ
อันนี้ต้องบอกด้วยนะครับว่า